แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นวันหยุดยาวแต่ว่าความเคลื่อนไหวการเมืองที่จับตาก็คือหลังจากนี้ไปกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่ 3 หรือครั้งที่ 3 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคมนี้จะออกมาอย่างไรในการจัดรัฐบาลในการเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทย ประเด็นสำคัญครับอยู่ที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะดีดพรรคก้าวไกลออกจากพรรคร่วมอย่างไร แล้วก็รวมไปถึงสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลที่ตอนนี้ก็มีหลายฝ่าย เริ่มออกมาเปิดเผยข้อมูล แล้วก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์กันออกไปต่างๆ นานาหลากหลายสูตร เริ่มต้นกันที่สูตรนี้ครับคุณผู้ชมครับ สูตรรัฐบาลเพื่อไทยที่ตอนนี้ถูกพูดถึงล่าสุดก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกจับตาครับว่าเตรียมที่จะฉีก MOU 8 พรรคเนื่องจากว่าหากพรรคเพื่อไทยเดินหน้าร่วมกับทางพรรคก้าวไกล ก็จะกลายเป็นว่าไม่มีใครเนี่ยร่วมสังฆกรรมด้วย จากนั้นในวันโหวตเลือกนายกครั้งที่ 3 เพื่อไทยน่าจะมีการเสนอชื่อนายเศรษฐา ทวีสินชิงตำแหน่ง แล้วสูตรตั้งรัฐบาลต่อไปจะเป็นอย่างนี้ครับ พรรคเพื่อไทย คือแกนนำ 141 เสียง แล้วก็คาดว่าจะมี 3 พรรคใน 8 พรรคร่วมเดิมเนี่ยมาร่วมด้วยก็คือจะมีทางประชาชาติอยู่ 9 เสียง เพื่อไทยรวมพลัง 2 เสียง เสรีรวมไทย 1 เสียง รวมกับพรรคที่จะมาร่วมใหม่ก็คือภูมิใจไทย 71 เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา 10 เสียง ชาติพัฒนากล้า 2 เสียง แล้วมีรายงานว่าประชาธิปัตย์บางส่วนก็มาด้วยครับ ก็พูดไปถึงว่าอย่างเช่นสายของทางนายเฉลิมชัยศรีอ่อน 19 เสียง ซึ่งรวมแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ทั้งหมด 255 เสียง นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ถูกพูดถึงล่าสุด ซึ่ง 255 เสียงยังไม่เพียงพอสำหรับการยกมือโหวตนายกของเพื่อไทย จึงมีการคาดการณ์กันว่าจะมีการดีลให้พรรคก้าวไกลเนี่ยยกมือร่วมโหวตให้ด้วย โดยที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาล แลกกับเงื่อนไขก็คือการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับไม่เชิญพรรคสองลุงก็คือรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาล โดยเป้าหมายก็คือเดินหน้าประชาธิปไตยและปิดสวิตช์สวนะครับนี่เป็นสูตรที่กำลังถูกพูดถึง แต่อีกด้านหนึ่งครับ คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ครับ โพสต์สวนแนวทางนี้เลยครับ บอกว่าแผนนี้ไม่ได้รับการตอบรับจากการเจรจาล่าสุดที่ฮ่องกงครับ ก็คือหมายถึงแผนที่ให้ก้าวไกลยกมือโหวตนายกให้ โดยที่ไม่ร่วมรัฐบาล และไม่มีสองลุงร่วมด้วย แต่กลับมีสูตรลับครับ คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นสูตรลับใต้ดินที่จัดรัฐบาลกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือเพื่อไทย ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ ชาติไทยพัฒนา ประชาชาติ และพรรคเล็กอื่นๆ ซึ่งในกลุ่มนี้ จับมือกันแบบนี้จะรวมกันได้เนี่ย315 เสียงครับ ซึ่งก็จะเป็นสูตรที่มีลุงไม่มีเราอย่างที่ก้าวไกลหาเสียงเอาไว้ แต่มันสลับกันก็คือลุงเนี่ยกลายเป็นฝั่งรัฐบาล และก้าวไกลกลายไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ที่ตรงกันกับสูตรแรกก่อนหน้านี้ที่เรารายงานไปเมื่อครู่นะครับที่ตรงกันก็คือเพื่อไทยจะส่งชื่อนายเศรษฐา ทวีสินชิงตำแหน่งนายก โดยคุณชูวิทย์บอกว่าจับตาปิดเกมเร็วหลังวันหยุดยาวสวโหวตให้เต็มสภาเมื่อก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านและพรรคเพื่อไทยโดดข้ามขั้วประชาชนหมดความหมาย ทีนี้ไปดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยล่าสุดคุณผู้ชมครับก็มีข้อมูลจากทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะมีการนัดประชุม 8 พรรคร่วมในวันที่ 2 หรือวันที่ 3 สิงหาคมนี้ซึ่งพรรคเพื่อไทยเตรียมรายงานผลเจรจากับทางสวและพรรคการเมืองต่างๆต่อที่ประชุมย้ำว่าต้องได้ข้อยุติอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลแล้วก็การแก้ไขมาตรา 112 นะครับขณะที่ล่าสุดก็มีการยืนยันข้อมูลออกมามีรายงานข่าวว่าทางคุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยระบุว่าการประชุมจะมีขึ้นในวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในวันโหวตนายกวันที่ 4 สิงหาคมนี้คำถามก็คือจะเป็นชื่อของคุณเศรษฐา ทวีสินหรือไม่ ทางคุณภูมิธรรมเองบอกว่ารอพูดคุยกันภายในพรรคก่อนครับเพื่อสรุปกันอีกครั้งแต่ว่าในเบื้องต้นกรรมการบริหารพรรคนั้นได้มีการมอบอำนาจให้กับทางหัวหน้าพรรคที่สามารถจะเคาะชื่อได้เลย